สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจครับ เรียนอยู่ห้อง ซี อี พี หนึ่งทับหนึ่งครับ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเธียรประสิทธิ์ศาสตร์ครับ ชอบคุณครูของที่อัสสัมชัญครับ แล้วก็ชอบโรงเรียนด้วยครับ ผมชอบเพราะว่าผมชอบไปเรียนได้เจอเพื่อนๆ มีสิ่งอะไรที่อาโปชอบอย่างมีสนามฟุตบอล มีสนามบาส มีห้องเรียนสนุกสนาน มีห้องหนังสือครับ เป็นโรงเรียนที่มีมิตรใจดีและโรงเรียนนี้ก็สนุกด้วย วิชาภาษาอังกฤษครับ เรียนกับมิสแอนเดียแล้วสนุกนะ มิสแอนเดียเขาจะมีถามว่าเสร็จยังอย่างเงี้ย เขาจะมีบอก ก็เรียนคำพวกแบบอีเออร์ซันซื่อแล้วก็มีหนีห่าวจ้อยเจียน แล้วก็เซี่ยเซี่ยครับ ผมอยากชวนน้องๆเพื่อนน้องๆเทียนประสิทธิ์มาเรียนที่อัสสัมชัญครับ Coconut grape guava สตรอเบอรี่ แอปเปิล banana kiwi orange watermelon papaya.